That's engraved in there, and it's because Popeye's done well in the business.
แมทธิวแมคคอนาเฮย์ เจ้าของรางวัลออ
He's an actor who also became famous, and
สการ์สาขานัก แสดงนำชายปีล่าสุด
it's there. It'll be there for you to see, and we say it'll be there for you, your grandkids to see, your grandkids' grandkids to see.
ได้ รับเกียรติให้ประทับชื่อลงบนฮอลลีวูด วอล์ก ออฟ เฟ ม เป็นคนที่ 2534 จากการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพให้ได้ชม มากว่า 20 ปี
I got my name.
บรรยากาศในงานเป็นไปอย่างอบอุ่น เพราะมีคนดังมาร่วมยินดีกับนักแสดง วัย 45 ปีมากมาย
Their mother, and something that I've learned to love, and I'm learning to love
ไม่ว่าจะเป็นเจสสิ ก้า แชสเตน และ แอน ฮาธเวย์ สองนักแสดงสาวที่
even more.
ร่วมงานกันในหนังเรื่องล่าสุด Interstellar
I am from Texas. We have a home in Texas, but this business and this industry,
รวมถึงผู้ กำกับคริสโตเฟอร์โนแลน และดอนฟิลลิปส์ที่ชักชวนเขาเข้าสู่
I feel like it's a privilege every single day that I get to get up on a Monday morning.
วงการ
I have a career that on Monday, I look forward to Monday morning.
ซีรีส์หนังซูเปอร์ฮีโร่ยอดฮิตอย่าง X-Men เตรียมหานักแสดงมารับบทจีนเกรย์ช่วงวัยรุ่นในภาคล่าสุด Apocalypse โดยตอนนี้กำลังพิจารณาระหว่างโคลอี โมเลส นักแสดงสาวบู๊จากเรื่อง Kick-Ass แอล แฟนนิงจาก Maleficent และไฮลี่ สไตเฟลจาก True Grit นอกจากนั้นยังมีการตามหานักแสดงวัยรุ่นมารับบทไซคลอปใน X-Men ภาคที่ 8 นี้เช่นกัน โดยต้องลุ้นกันระหว่างเบน ฮาร์ดี ชาลีโร และทิโมธี ชาลาเม่ แม้ค่าย 20th Century Fox จะไม่ยืนยันข่าวการวางตัวนี้ แต่ X-Men Apocalypse ก็วางแผนจะเริ่มสร้างประมาณเดือนมีนาคมปีหน้า เพื่อเข้าฉายในเดือนพฤษภาคมปี 2016 โดย ไบรอัน ซิงเกอร์จะขึ้นแท่นกำกับอีกครั้ง
You don't know me. You're about to.
ในขณะที่หนังแฟรนไชส์ชื่อดัง Fast and Furious ก็เตรียมสร้างต่อจนถึงภาคที่ 10 สยบกระแสข่าวก่อนหน้าที่คาดการณ์ว่าจัสติน ลินจะเป็นผู้กำกับที่มาปิดตำนานหนังรถแข่งชื่อดังนี้ โดยดอนน่า แลงลีย์ผู้บริหาร Universal Pictures ได้ออกมายืนยันว่าจะสร้าง Fast and Furious อย่างน้อยอีก 3 ภาค เพราะมีเสียงตอบรับดีจากแฟนๆ ทั่วโลกมาตลอด 13 ปี สำหรับภาคล่าสุด Furious 7 เตรียมเข้าฉาย 3 เมษายนปีหน้า ซึ่งพอล วอลเกอร์ได้ฝากฝีมือการแสดงไว้เป็นครั้งสุดท้าย
This is awkward. <laughs> Not you're awkward, but just because we're
หลังมีข่าวว่าสเปนเซอร์
awkward.
และ ซี่กานุส
You're gorgeous. Wait.
นักแสดงสาววัย 15 ปีที่พากย์เสียงในหนังแอนิเมชันยอดฮิต Frozen ในบทเจ้าหญิงเอลซ่าช่วงวัยรุ่น ได้ออกมาเรียกร้องค่าตัวเพิ่ม เพราะเธอได้ค่าพากย์เพียง 926.20 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 30,000 บาทเท่านั้น ทั้งที่หนังเรื่องนี้ทำเงินไปกว่าพันล้านเหรียญ ล่าสุดทาง TMZ.com ได้เปิดเผยว่ากานุสได้รับเงินค่าพากย์ในส่วนที่เหลือจำนวนหมื่นเหรียญแล้ว โดยเธอวางแผนจะใช้เป็นทุนการศึกษาในอนาคต นอกจากนั้นดิสนีย์ยังทาบทามให้เธอมาพากย์เสียงต่อไปอีกด้วย
Come on, buddy, faster! No! Hang
Than most people possess in their whole body.
It was my mother's old dress.
It would be an insult to take you to the palace dressed in these old rags.
ปล่อยตัวอย่างทางการออกมาแล้วสำหรับซินเดอเรลล่าเวอร์ชันคนแสดงจากวอลต์ดิสนีย์ซึ่งดัดแปลงเทพนิยายสุดคลาสสิกให้ร่วมสมัยมากขึ้น นำแสดงโดยนักแสดงฝีมือดีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเคลต แบลนเชตที่มารับบทแม่เลี้ยงใจร้าย เฮเลนา บอนแฮม คาร์เตอร์ในบทนางฟ้าแม่ทูนหัว ในขณะที่บทสำคัญอย่างเอลล่านั้นแสดงโดยลิลลี่ เจมส์ กำกับโดยเคนเนต บาน่าวางแผนเข้าฉาย 13 มีนาคมปีหน้า แฟนๆ สนูปปี้ ชาลี บราวน์ และผองเพื่อน เตรียมพบกับพวกเขาบนจอเงินได้ใน Peanuts หนังแอนิเมชัน3มิติเรื่องล่าสุดที่สร้างจากการ์ตูนของชาลส์ เอ็ม ชูตส์ซึ่งเป็นการดัดแปลงเป็นหนังใหญ่ในรอบ 35 ปี กำหนดฉายในวันที่ 6 พฤศจิกายน 2015 เพื่อฉลองครบรอบ 65 ปีของการ์ตูนตลกชื่อดังเรื่องนี้